คุณผู้ชมคะเกษตรกรบ้านเราเนี่ยอยู่ในพื้นที่ชลประทานไม่ถึง20%ขณะที่80%ทำเกษตรด้วยน้ำฝนพอหมดหน้าฝน 7-8 เดือนจะต้องอพยพแรงงานเข้าไปทำงานในเมืองนะคะเพราะว่าไม่มีน้ำนะคะทั้งที่ปริมาณฝนบ้านเราก็มีไม่น้อยเลยนะคะสิ่งนี้แหละค่ะเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าแต่ละปีนั้นเรามีฝนตกประมาณอยู่ที่ประมาณ5เดือนค่ะคือประมาณช่วงเดือนกลางพฤษภาคมถึงตุลาคมเฉลี่ยแล้วก็จะอยู่ราวๆ 1,455 มิลลิเมตรหรือประมาณปีละกว่า 700,000 ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะคุณผู้ชมคะจากปริมาณตัวเลขที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะเทียบง่ายๆเลยเราจะต้องใช้เขื่อนที่มีความจุเท่ากับเขื่อนภูมิพลมากถึง54เขื่อนถึงจะรองรับปริมาณน้ำได้ทั้งหมดซึ่งเป็นไปไม่ได้นะคะจุดนี้เองค่ะทำให้เรานั้นจะต้องมาดูอีกว่าเรานั้นมีความต้องการการใช้น้ำทั้งประเทศอยู่ที่ประมาณ 151,750 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีนะคะซึ่งจำนวนนี้ก็ถือว่าคิดเป็น20%ของปริมาณฝนทั้งหมดแต่ทำไมเราจึงมีน้ำไม่เพียงพอใช้แทบทุกปีเพราะว่าน้ำฝนกระจายไปหลากหลายรูปแบบนะคะกว่า 102,800 ล้านลูกบาศก์เมตรจะต้องซึมลงดินบางส่วนแล้วก็ระเหยไปตามธรรมชาติบางส่วนนะคะและอีกส่วนสำคัญก็คือว่าอยู่ในหลุมในบ่อในชั้นดินที่เหลือก็ไหลลงสู่ผิวดินประมาณ 285,200 ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งเป็นน้ำท่านั่นเองค่ะแหล่งน้ำสำคัญของเราค่ะมีแหล่งกักเก็บน้ำควบคุมนะคะที่มีได้เพียงอยู่ที่ประมาณ 79,900 ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้นนะคะซึ่งที่จะสามารถรองรับน้ำฝนได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเพิ่มความสามารถในการกักเก็บน้ำที่ไหลทิ้งไปตามธรรมชาติได้เราก็มีน้ำเพียงพอนะคะให้หลายคนนั้นไม่ต้องทิ้งบ้านนะคะในช่วงหน้าแล้งเข้าไปขายแรงงานในเมืองจึงเป็นความพยายามในการผลักดันในการสร้างแหล่งน้ำขนาดเล็กนะคะให้ชุมชนเพื่อซับน้ำเก็บไว้ให้เกษตรกรดิฉันไปสำรวจเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นเขาเก็บน้ำแล้วก็ดึงน้ำที่ซึมลงดินมาใช้ช่วยสร้างงานนะคะสร้างรายได้บางคนนั้นสามารถหลุดพ้นจากความยากจนไปเลยก็มีเดี๋ยวไปชมกันค่ะ
แต่ละวันฉลองดาถามเกษตรกรตำบลทุ่งชมพูอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นจะเปิดน้ำจากบ่อบาดาลน้ำตื้นที่ลึกไม่เกิน 42 เมตรจากพลังงานโซลาร์เซลล์ขึ้นมารดน้ำในแปลงที่มีทั้งพริกมะเขือเทศและฟักแฟงรวมถึงพืชผสมผสานอีกหลากหลายชนิดกว่าพื้นที่ 28 ไร่โดยไม่ต้องเสียค่าไฟแม้แต่บาทเดียวและเพื่อนบ้านก็ยังมีรายได้เสริมจากการรับจ้างเก็บพืชผลทางการเกษตรด้วย20 ปีก่อนฉลองบอกว่าเขามีรายได้ต่อปีไม่ถึง 100,000 บาทเข้าข่ายดัชนีความยากจนเพราะไม่มีน้ำทำการเกษตรแต่วันนี้ชีวิตเปลี่ยนไปรายได้ต่อเดือนเฉลี่ย 4-5 หมื่นบาทหลุดจากความยากจนหลังใช้ประสบการณ์เรียนรู้ด้านการเกษตรด้วยตัวเองและเสริมความรู้จากอาสาสมัครศูนย์ปฏิบัติการบรรเทาภัยอันเกิดจากน้ำที่ส่งเสริมการหาน้ำให้มั่นคงในท้องถิ่น
ผมสิวิ่งเต้นหาน้ำช่วงที่เริ่มต้นเฮ็ดการเกษตรที่แรกนี่ น้ำมันจะขาดแคลน แล้วพอตกหน้าแล้งนี่ ผมต้องวิ่งไปหาน้ำตามอีสานเขียว กับที่บ่ได้อยู่กับที่จั่งซี้ ก็ได้ไปเช่าที่ ถือว่าบุกรุกช่วงที่ลูกเรียนใหม่ๆนี่ ต้องทำเงินให้ได้ ว่าเฮ็ดจั่งใดเขาจะหาเงิน โดยที่เจ้าของบ่ได้ลงกรุงเทพ ผมก็เลยมาคิดวิกฤตว่า เฮ็ดจั่งใดค่อยสิส่งลูกเรียนจบได้ ก็มาเฮ็ดการเกษตรก็ถือว่า มันสบายขึ้นมาแหน่ว่า ช่วงเราเฮ็ดสินค้าส่ง มันก็หาเงินได้ง่าย ถ้าเรามีของสินค้าไปส่งมันก็ได้ไว เจาะน้ำก็15,000โซลาร์เซลล์43,000ที่ผมลง พร้อมประกัน20 ปี ซุมื้อนี้มันบัดถูก แต่ว่าถ้าผู้ที่เฮ็ดผู้ที่ทำ ก็ควรพิจารณาได้ หนึ่งค่าไฟไม่ได้จ่าย ซื้อครั้งเดียวจบ ครับ มันก็เป็นผลดีสำหรับเราเพราะว่าน้ำ เราบ่ได้สูบมันก็ขึ้นไหลอยู่ตลอดเวลา
ปัจจุบันตำบลทุ่งชมพูอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น เริ่มกลายเป็นชุมชนต้นแบบการจัดการน้ำทำการเกษตรจากบ่อน้ำขนาดเล็ก ไม่ใช่เพียงการดึงน้ำมาใช้ จากบ่อบาดาลน้ำตื้นสระบ่อ แต่พวกเขายังรู้จักวิธีการเติมน้ำใต้ดิน วิธีรักษาความชุ่มชื่นให้น้ำไม่ขาดแคลน ขณะนี้มีเกษตรกรทำตามมากกว่า 500 จุดแล้ว แล้วเริ่มหลุดพ้นจากความยากจนต่อเนื่อง
ตอนปี 2559 ครับ เริ่มทำอยู่ประมาณ 60 จุดครับ จากนั้นมา จากปี 2559 มา ก็มีการขยายตัวเพิ่มขึ้นทุกปีครับ ก็ปัจจุบันนี้ถึง 2565 ต้นปีครับ ก็จะมีเพิ่มขึ้นมาเป็นประมาณสัก 500 จุด ที่ทำเป็นเรื่องของการใช้ โซลาร์เซลล์แล้วก็เป็นเรื่องของการใช้ ระบบน้ำหยดก็จะมีต้นแบบที่ให้เราเรียนรู้นี่ครับหลายแปลงครับที่มีรายได้ตั้งแต่หลักประมาณสักวันละ 500 จนถึงวันละ 2-3 พันต่อวัน ปัจจุบันนี้ บางแปลงนะครับเราอาจจะเห็นว่ามีการขุดเป็นเหมือนกับเป็นร่องดินเติมน้ำครับรอบแปลงแล้วก็ทำเป็นสระเล็กๆไว้รอบแปลงมันก็จะเกิดความชุ่มชื้นได้ทั้งปี
ส่วนท้องถิ่นก็เป็นแค่นะครับ รัฐบาลท้องถิ่นซึ่งมีกำลังในระดับหนึ่ง แต่อยากเห็นภาพนะครับจากรัฐบาลระดับชาตินะครับ รัฐบาลใหญ่นะครับ ได้หนุนเสริมให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือเกษตรกรนะครับ ได้เข้าถึงซึ่งงบประมาณ นะครับ ให้มันเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพื่อสร้างฐานรากนะครับ ที่เป็นรัฐบาลท้องถิ่นให้มีความเข้มแข็งนะครับ เพื่อเป็น แบบอย่างนะครับ เพื่อกระตุ้นให้เกษตรกรได้ มีอาชีพนะครับ ได้มีรายได้ในท้องถิ่นเพื่อไม่ต้องเดินทางไปทำงานหรือไปรับจ้างในต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพมหานครนะครับ ไปรวมกระจุกตัวอยู่ที่เดียว
วันนี้ยังมีเกษตรกรอีกหลายคนทยอยหันมาใช้บ่อน้ำขนาดเล็กกันมากขึ้น ในตำบลทุ่งชมพู ไม่ต่างจากครอบครัวนี้ที่เพิ่งต้องกลับบ้านมาปลูกดาวเรืองด้วยเงินก้อนสุดท้าย หลังได้รับผลกระทบจากโควิด-19 พวกเขาต้องการให้ระดับนโยบาย เห็นความสำคัญของแหล่งน้ำขนาดเล็กในพื้นที่ เพราะมันคืออีกความหวังและทางรอดจากความยากจน
รองศาสตราจารย์สุจริตคูณธนกุลวงศ์ประธานแผนงานวิจัยเข็มมุ่งด้านการบริหารจัดการน้ำสำนักงานการวิจัยแห่งชาติก็ย้ำด้วยว่าแหล่งน้ำนั้นเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการต่อยอดชีวิตความเป็นอยู่อย่างมากซึ่งจะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาความยากจนและความเหลื่อมล้ำได้ค่ะนโยบายลดความยากจนและลดเหลื่อมล้ำนะคะเป็นการจัดการที่ดินและการพัฒนาแหล่งน้ำจุดนี้นะคะถือว่าเป็นการจัดการน้ำที่ดีนะคะแล้วก็การทำแหล่งน้ำขนาดเล็กเพื่อชุมชนถือเป็นส่วนหนึ่งในหมุดหมายการแก้ความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำของแผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับที่ 13 ไม่ว่าจะเป็นการใช้เงินทุนการเสริมพัฒนาขีดความสามารถหรือใช้ประโยชน์ทางด้านของเทคโนโลยีและนวัตกรรมค่ะและยังควรมีการตั้งกองทุนของรัฐเพื่อขับเคลื่อนนโยบายการบริหารจัดการมาตรการการจัดการที่ดินและชุมชนนะคะนี่เป็นหนึ่งข้อเสนอซึ่งหมายถึงการทำบ่อน้ำขนาดเล็กบ่อน้ำบาดาลนะคะบาดาลน้ำตื้นที่เหมาะสมกับชุมชนเพิ่มเติมจากแหล่งน้ำอีกด้วยแหล่งน้ำขนาดเล็กของรัฐนะคะจึงถือเป็นความหวังและส่วนใหญ่นั้นนะคะส่วนใหญ่นั้นแหล่งน้ำของภาครัฐนั้นจะมีความจุน้ำอยู่ที่ประมาณ1ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะแล้วก็เขื่อนขนาดใหญ่ก็มีอยู่แล้วก็สามารถทำควบคู่กันได้นะคะ
นโยบายแหล่งน้ำที่ผ่านมาเนี่ยในส่วนของพื้นที่ชลประทานนี่เราก็กำลังจะเน้นในเรื่องของการใช้น้ำอย่างคุ้มค่าสร้างมูลค่าเพิ่มนะส่วนในพื้นที่นอกเกษตรเนี่ย แนวโน้มเราก็จะมองว่าอย่างน้อยหน้าฝนเนี่ย ควรจะมี การที่ทำกินได้ เราก็อยากจะเสริมว่าในเรื่องปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากประชาชนต้องการรายได้ทั้งปีนะฮะในส่วนของตัวนาปรังหรือการเกษตรนอกเขตในเขตที่เป็นเกษตรน้ำฝนแล้วก็ในช่วงหน้าแล้วเนี่ยเราอาจจะให้ช่วยเสริมในแนวคิดเรื่องของการทำแหล่งน้ำขนาดจิ๋วขึ้นมานะซึ่งมันก็จะช่วยเสริมกับแหล่งน้ำขนาดเล็กในระยะยาวนะ เขาอาจจะทำฝายขึ้นมาทำบ่อเก็บน้ำระดับหนึ่งแล้วก็บ่อ ตัวบ่อบาดาลขนาดตื้นนะเพื่อช่วยให้เขาเนี่ยในชุมชนเนี่ยสามารถจะมีแหล่งยึดทำเกษตรรวมกันนะอาจจะไม่ต้องรายแปลงก็ได้ซึ่งจะเป็นลักษณะของการใช้พื้นที่ร่วมมีรายได้เสริมในหน้าแล้งเพิ่มขึ้นอีกอันหนึ่งก็จะทำให้ สามารถจะลดความจนและลดเหลื่อมล้ำได้อีกแบบหนึ่ง
ขณะที่เลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติก็ยอมรับด้วยว่าแหล่งน้ำขนาดเล็กหรือแหล่งน้ำชุมชนนี้ไม่ได้อยู่ในแผนนะคะแต่ว่าเวลานี้ก็ได้ร่วมมือกับหลายหน่วยงานเพื่อขับเคลื่อนเรื่องนี้อยู่ค่ะอย่างเช่นสสน.มูลนิธิปิดทองหลังพระเพื่อสนับสนุนชุมชนให้มีความพร้อมและสร้างอนาคตในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำและสร้างคู่มือนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างองค์ความรู้นะคะไปให้ประชาชนอีกด้วยนะคะ
เราเป็นผู้ที่จะกำหนดนโยบาย เพราะฉะนั้นเราจะดูในเรื่องของการจัดทำคู่มือในเรื่องของการจัดทำหลักสูตรให้แต่ละหน่วยงาน แล้วเราก็อาจจะเป็นการที่ อบรม หน่วยงานต่างๆ ที่จะให้เอาองค์ความรู้ตรงนี้เนี่ยไปขยายผลต่อในพี่น้องประชาชน ในส่วนของพื้นที่ที่แต่ละหน่วยงานที่รับผิดชอบอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็เป็นการที่เสนอโครงการของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่จะมีการที่มีองค์ความรู้ตรงนี้แล้ว ก็จะพิจารณาโครงการตามความต้องการและตามศักยภาพที่เหมาะสมกับพื้นที่ของพี่น้องประชาชนตรงนั้น อย่างไรก็ตามมันก็จะต้องผ่านกระบวนการในเรื่องของอนุกรรมการทรัพยากรน้ำจังหวัดขึ้นมาถึงระดับคณะกรรมการลุ่มน้ำซึ่งคณะกรรมการลุ่มน้ำก็จะเกิดขึ้นในปีนี้
เป้าหมายการลดความยากจนถือว่าเป็นความพยายามของหลายประเทศเหมือนกันคุณผู้ชมคะแล้วก็คุณบุษลินจีนแล้วก็อินเดียเนี่ยเขาสามารถลดคนจนไปได้ครึ่งหนึ่งภายใน10 ปีด้วยนะคะขณะเดียวกันประเทศไทยเนี่ยการส่งเสริมเรื่องการใช้น้ำและก็เป็นแหล่งน้ำขนาดเล็กในชุมชนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่เขาอยากจะได้มากเลยล่ะค่ะ
ค่ะ